สองขึ้น ชั้นที่สองขึ้นแล้วนะครับ มีทีมงาน support อยู่ด้านล่าง ชั้นที่สามก็กำลังที่จะขึ้น อย่าลืมนะครับถ่ายภาพไม่ใช้แฟลชนะครับ เพราะจะเกิดอันตรายต่อนักแสดงได้ ชั้นที่สี่ขึ้นเรียบร้อย ชั้นที่ ห้าโอ้โห ผมมองจากข้างล่างยังรู้สึกเสียวเลยนะครับ เรามาเป็นกำลังใจส่งกำลังใจขึ้นให้กับน้องๆที่อยู่ด้านบนขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห ลูกหลานชาวขอนแก่นของเรา สำหรับ การแสดงเชิดสิงโตมังกรไม่ใช่เพียงการแสดง ในงานสมโภชศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาหรือการแสดงในงานพิธีงานมงคลต่างๆเท่านั้นนะครับ ยังเป็นกีฬาสากลที่ทำการแข่งขันกันในระดับโลก ซึ่งสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นได้ส่ง ทีมนักแสดงเข้าร่วมการแข่งขันและได้รับรางวัลชนะเลิศมาโดยตลอดนะครับ เป็นตัวแทนประเทศไทยล่าสุดช่วง ก่อนโควิด และหลังโควิดเราได้